สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์ให้ความรู้นะ เพื่อที่จะให้ท่านที่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง แล้วก็ไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอก็ส่งทำ MRI นะคะ ทีเนี้ยเวลาคุณหมอเขาบอกว่าเรามีภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะเราจะดูกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะ ก่อนอื่นนะใครที่มีภาพ MRI เอาภาพ MRI ขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่าใครมีอาการปวดหลังเรื้อรังอยู่เซฟแชร์บันทึกคลิปนี้ไว้นะคะ เพื่อจะได้เอามาดูย้อนหลังนะคะ คิดว่าภาพฝั่งนี้เป็นภาพที่มีหมอนรองกระดูกเคลื่อนพิมพ์ 10 นะ ใครคิดว่าภาพนี้เป็นภาพที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนพิมพ์เลข 2 นะคะ ใครที่ไม่รู้นะว่าไหนเคลื่อนไม่เคลื่อน กดเลข 7 ให้นะคะ ใครที่ยังดูไม่ออกกดเลข 7 นะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเราเพิ่งได้เขาเรียกว่า มีคนไข้ท่านหนึ่งนะคะปรึกษามาในกล่องข้อความนะมาในกล่องข้อความแล้วคุณหมอบอกว่ามีภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะ เราก็เลยโอเค อันนี้น่าจะเป็นความรู้ที่แบบเราไม่ต้องรู้ลึกอะรู้แค่พอคร่าวๆรู้แค่พอที่เราจะไปคุยกับคุณหมอ ให้เข้าใจนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันภาพมันเป็นแบบนี้นะ ด้านนี้คือด้านหน้าทั้งสองภาพเลยนะ ด้านนี้คือด้านหน้า ด้านนี้คือด้านหลังนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นโมเดลกระดูกสันหลังนะ เราเอามาแบบนี้นะคะ เอามาแบบนี้แล้วดึงออกมาให้ทุกท่านดูนะ ดึงออกมาให้ทุกท่านดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จาก อันนี้คือภาวะตัว อันนี้คือกระดูก อันนี้คือกระดูก ตัวแดงๆนี้ภาพจำลองคือหมอนรองกระดูกนะคะ จะเห็นเหมือนกันใช่ไหมมันจะเป็นป้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะก็คือตัวกระดูกนะคะ มันจะมีป้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเป็นกระดูก และที่อยู่ตรงกลางอะค่ะที่เป็นลีเลียจะเป็นหมอนรองกระดูก ถ้าเป็นภาวะหมอนรองกระดูกตัวสีแดงทับเส้นประสาทอะค่ะเวลาเราเห็นจากภาพ MRI อะมันจะปูดแบบนี้ มันจะปูดแบบนี้นะคะ พอเดาได้หรือยังคะว่าภาพที่ 10 หรือภาพที่ 2 อันไหนเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้น และมีโอกาสเคลื่อนไปทับเส้นประสาท ลองพิมพ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูซิเข้าใจกันไหมอ่ะใครคิดว่าภาพ 10 พิมพ์ 10 นะ ใครคิดว่าภาพ 2 พิมพ์ 2 นะคะ ว่าภาพ MRI อ่ะ ภาพเนี้ยเป็นหนึ่งภาพของการตัดขวางนะ มันจะเป็นภาพตัดขวางไปเรื่อยๆค่ะ ตัดขวางตั้งแต่แนวด้านข้าง ผ่านไปแนวตรงกลาง แล้วก็ผ่านไปแนวอีกข้างหนึ่งนะ หรือพูดง่ายๆตัดค่อยๆ ตัดจากซ้ายไปขวาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นภาพที่ตัดตรงส่วนตรงกลางนะคะ อ่ะลองทายสิคะ ภาพไหนที่เป็นภาพหมอนรองกระดูกเคลื่อน น่าจะเป็นภาพที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนไปทับเส้นประสาททางด้านหลัง ภาพที่ 10 หรือภาพที่ 2 คะ ลองพิมพ์นิดนึง เฉลยให้ฟังนะภาพที่มีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนคือภาพที่10ภาพเนี้ยค่ะ เห็นไหมมันมีข้อข้อหนึ่งที่มีสีดำๆปูดออกมานะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่คนไข้นะ ไปเจอคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วไม่เข้าใจ อันนี้ไม่แปลกเลยนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปพบคุณหมอแล้วนะไปพบคุณหมอแล้วแล้วคุณหมอว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทให้ทำแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมอันนี้เห็นชัดเจนเลยไหมคะ เนี่ยเห็นไหมไอ้ภาพที่ปูดเมื่อกี้นี่คือภาพที่10นี่คือตัวหมอนรองกระดูกนะคะนี่คือตัวหมอนรองกระดูกนะคะ ไอ้สีดำๆเนี่ยที่ออกมาตรงเนี้ยเนี่ยคือหมอนรองกระดูกนะคะอันนี้เป็นตัวกระดูกอันนี้ชิ้นที่5 4 3 2 1นะคะนี่คือตัวกระดูก หมอนรองกระดูกคือ ที่อยู่เนี่ยที่เราขีดเหลืองๆเนี่ยที่จิ้มเหลืองๆเนี่ยคือหมอนรองกระดูก และนี่คือหมอนรองกระดูกที่เคลื่อนออกมานะคะอันนี้ก็คือหมอนรองกระดูก นะคะ สีเหลืองๆคือหมอนรองกระดูกค่ะสีแดงๆคือข้อกระดูกสันหลังชิ้นที่1 2 3 4 5นะคะสังเกตแม้ว่าช่วงกระดูกนะ4กับ5จะมีหมอนรองกระดูกที่ดำกว่าปกติ คุณนกตอบถูกเก่งมากค่ะ ถ้าหมอนรองกระดูกยิ่งดำแสดงว่ามีความเสื่อมเยอะกว่าหมอนรองกระดูกป้องอื่นๆนะคะแล้วก็ป้องเนี้ยเห็นไหมคะป้องเนี้ย มันปูดมาข้างหลังชัดเจนเลย นะคะอันนี้คือมีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะอาจจะมีการทับเส้นประสาทหรือไม่ทับเส้นประสาท ก็ได้นะคะ นะ โอเค อันนี้ใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้ 1
อีกภาพหนึ่งนะ
2 3 4 5ข้อที่5เขียนไม่ได้นะโอเคเห็นไหมคะว่าทางด้านหลังเนี่ยถามว่ามันมีการขยับไหมนิดเดียวมากเลยจะบอกว่าข้อนี้น้อยมาก แทบจะแบบ ยังน้อยน้อยน้อยเนี่ยนี่แบบเรียบเรียบเลยนะเห็นไหมมันเรียบมากเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่าให้เวลาเราไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอว่ามีหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะให้คุณหมอ เขา วงให้ดูนะว่าตรงไหนมันปิ้นนะ เพราะว่าจากภาพนี้เราก็บอกคนไข้ไปว่าจากภาพนี้นะ มันน้อยมากอะน้อยจนแบบเขาไม่น่าจะเรียกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะนะแต่อาจจะมีภาพอื่นนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นหนึ่งในแบบ กี่ร้อยกี่พันภาพไม่รู้ที่เป็นภาพ cross section นะคะสรุปนะคือภาพนี้ที่หมอนรองกระดูกปิ้นทุกคนเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะเป็นข้อที่ระหว่าง เขาเรียกว่าข้อที่4ข้อที่5เนี่ยมันจะปูดมานิดนึง ตรงนี้ เดี๋ยวเราวงให้เห็นก็ได้ ตรงนี้นะคะ ที่มันปูดมานิดนึงอ่ะส่วนภาพเนี้ยมันไม่เห็นเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปพบคุณหมอนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะ ให้ขอ CD MRI มาด้วยเพื่อเราจะได้เก็บเป็นประวัติไว้ถ้ากรณีที่เราไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นนะหรือว่าไปที่คลินิกอื่นเนี้ยเราจะได้เอา CD ไปด้วยนะคะและที่สำคัญเอาอันนี้ไปด้วยค่ะต้องขอนะขอโรงพยาบาลเลยมันเป็นสิทธิ์ของเรานะขอผลอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเป็นขนาด A4 แล้วมันจะเป็นภาษาอังกฤษที่คุณหมอรังสีเทคนิคอ่ะเป็นคนอ่านซึ่งในนั้นอ่ะเขาจะเขียนเลยว่า nerve root compression ไหมหรือว่ามีการกดตรงไขสันหลังไหมหรือมีการกดที่รากประสาทไหมแต่เขาจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะ อย่างของที่คลินิกเนี่ยเราจะดูภาพดู1ดูภาพประกอบ2ดูจากผลอ่านของคุณหมอรังสีเทคนิคนะคะเพราะว่าอันนี้ต้องให้คุณหมอรังสีเทคนิคเนี่ยเขาอ่านให้โดยละเอียดเพราะเขานอกจากเรื่องภาวะหมอนรองกระดูกกับกระดูกเคลื่อนแล้วอะค่ะมันจะมีภาวะของข้อต่อกระดูกด้วยนะคะหรือว่าเป็นภาวะที่แบบ โครงสร้างของกระดูกเรามีเนื้องอกเนื้อร้ายหรือมีซีถุงน้ำหรือมีการติดเชื้ออะไรหรือไม่อย่างไรเขาก็จะอ่านมาให้ละเอียดเลยนะคะซึ่งอันเนี้ยต้องขอผลอ่านที่เป็นภาษาอังกฤษมาด้วย อย่าถ่ายแค่ภาพหน้าจออย่างเดียวนะ ให้ขอซีดีมากับผลอ่านภาษาอังกฤษมาด้วยนะซึ่งปกติเวลาเราไปตรวจสุขภาพหรือคุณพ่อคุณแม่เราไปอะค่ะ เราก็จะขอเสมอเราทำการตรวจเราเสียตังค์ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะขอผลอ่านของเราได้นะคะขอซีดีที่เป็นภาพบันทึกของเราได้นะคะเนาะ และที่สำคัญค่ะเวลาเรามีอาการปวดหลังเรื้อรัง คุณหมอเนี่ยนอกจากเขาจะทำ MRI แล้วแต่ก่อนที่เขาจะทำ MRI อ่ะเขาต้องมีการตรวจประเมินก่อนนะมีการตรวจประเมินมีการกดที่กล้ามเนื้อนะคะมีการกดที่แนวข้อต่อกระดูกนะคะอย่างเงี้ยกดที่เช็คที่แนวข้อต่อกระดูกเนี่ยว่ากดแล้วมันกระตุ้นอาการอะไรไหมนะคะ เขาก็จะมีการเช็คการกดของเขานะคะแล้วก็เช็คไปที่กล้ามเนื้อด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาสะโพกด้วยนะหรือแล้วก็ข้อต่อกระดูกก้นกบด้วยเพราะว่าอาการ ที่อยู่ในภาวะที่ใกล้เคียงกันนะมันจะแสดงอาการคล้ายๆกันนะมันต้องใช้การตรวจที่ค่อนข้างละเอียดแล้วถ้าเกิดมีอาการร้าวลงขาร่วมด้วยค่ะเขาก็จะมีการเช็คว่าเฮ้ยอาการเนี้ย มันใช่มัน เป็นการกดทับของ เส้นประสาทที่โดนกดทับที่หลังหรือเปล่าเขาก็จะมีเขาเรียกว่าการทดสอบพิเศษเขาก็จะมีการยกขาการจับขาการขยับไปขยับมาเพื่อทดสอบนะคะนอกจากนี้เขาก็จะมีการตรวจกำลังกล้ามเนื้อมีการตรวจเส้นประสาทรับความรู้สึกนะคะก็คือsensation ความรู้สึกนะความรู้สึกแบบ เบาๆกับความรู้สึกที่มีหาอะไรแหลมๆทิ่มแทงตามแนวเส้นประสาท ต่างๆที่เขาสงสัยว่าจะมีอาการบาดเจ็บนะคะหรือว่าทดสอบความรู้สึกร้อนเย็นหรือว่าทดสอบการรับรู้ของข้อต่อนะจากที่เขาซักประวัติคนไข้มาว่าเขาจะต้องตรวจประเมินอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะโดยทั่วไปเขาจะต้องตรวจแบบนี้ 1. ซักประวัติอย่างละเอียด 2. มีการ เช็คเรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อโดยที่คุณหมอต้องมีการกดกล้ามเนื้อกดลองกดที่ข้อต่อกระดูกมีการทดสอบนะคะถ้าทดสอบพิเศษต่างๆที่คุณหมอหรือว่าทางนักกายภาพเรียนมานะคะแล้วถ้าเกิดอาการมันดูชัดเจนมากเลยจะส่งตัวไป confirm จากภาพ MRI ถ้าทุกอย่างประมวลมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันสอดคล้องกันหมดเลยค่ะแล้วมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่แบบอ่อนแรงมากๆเหมือนกำลังจะเป็นอัมพาตหรือว่ามีการชาหนาตลอดเวลานะคะแบบมีการกดทับแบบเนี้ยกดทับถ้าเกิดกดทับค้างหนาตลอดเวลาแล้วกดทับเยอะกล้ามเนื้อมันมีการอ่อนแรงอันเนี้ย เขาก็จะพิจารณาเรื่องการผ่าตัดแต่ถ้าเกิดเพิ่งอ่อนแรงน้อยๆยังอ่อนแรงไม่เยอะยังต้านได้แต่แบบกำลังอ่อนเทียบกับอีกข้างหนึ่งสมมติข้างเนี้ยได้ 100% ข้างนี้ได้ประมาณสัก 80ยังต้านแรงได้เขาก็จะส่งทำกายภาพก่อนการรักษาก็จะมีเรื่องการกินยานอนพักทำกายภาพนะคะนะแล้วก็ step ถัดไปก็อาจจะมีการฉีดยาอะไรบางอย่างนะคะ ทำกายภาพแล้วก็นอนพักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะจนแบบ worst case ที่สุดที่เร่งด่วนที่จะต้องผ่าตัดก็คือว่ามีอาการชาหนาๆตลอดเวลาหรือว่ามีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อซึ่งมันถ้าเกิดปล่อยไปมากกว่านี้แล้วก็เส้นประสาทมันจะไม่กลับมานะคะอันนี้ค่ะ ก็ พอดีได้รับคำถามมานะคะแล้วเราก็อยากจะทำเป็นคลิปนะเพื่อให้คนไข้อะเวลาไปคุยกับคุณหมอค่ะ เวลาไปคุยกับคุณหมอเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่า มีการกดทับของเส้นประสาทถ้าเกิดเขาพูดนะว่าเฮ้ยมีกระดูกกดทับเส้นประสาทถ้าเกิดพูดแบบนี้นะคะเราต้องถามกลับไปว่า ตรงไหนคะคุณหมอที่มีการกดทับของเส้นประสาทถ้าเกิดเขาทำ MRI เรานะให้คุณหมอหาภาพนั้นแล้ววงให้เราดูเลยว่าตรงไหนเพราะว่าภาพที่คนไข้ส่งมาภาพนี้เราไม่เห็นนะเรื่องของ การกดทับของเส้นประสาทนะคะเราก็เลยบอกให้คนไข้ลองส่งภาพอื่นมาพร้อมผลอ่านของคุณหมอรังสีเทคนิคด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นแค่หนึ่งในภาพที่เขาตัด cross section มาให้ดูแค่นั้นเองนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนไข้ต้องได้รับการตรวจประเมินทั้งหมดที่เราเล่ามาแล้วนะคะเพราะว่าเป็นอาการปวดเรื้อรังมา9เดือนแล้วนะแต่จะบอกว่าอาการที่มีอาการปวดร้าวลงสะโพกหรือลงขาไปถึงเท้าเนี่ยนอกจากการกดทับของเส้นประสาทที่หลังแล้วค่ะ มันยังเป็นอาการที่เกิดจากการเชื่อมโยงนะ ของการตึงตัวของกล้ามเนื้อนะที่เชื่อมโยงโดย fascia ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีการกดทับของเส้นประสาทนะคะมาบริหารตามไลฟ์ยืดเหยียดพร้อมกันนะคะเพราะว่าตอนก่อนที่เราจะนำทุกท่านมาไลฟ์ยืดเหยียดเนี่ยเราก็นั่งไปแค่ 10-15 นาทีเราก็จะมีอาการปวดร้าวลงไปที่ขาอย่างเงี้ยเหมือนกันนะเหมือนกันนะคะ แต่พอเรามาไลฟ์ยืดเหยียดอาการก็ไม่มีแล้วปัจจุบันก็ไม่มีอาการแบบนั้นแล้วนะคะอันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะถ้าเกิดฟังจนถึงตรงนี้แล้วใครเข้าใจกดเลข9ให้3ตัวนิดนึงนะคะกดเลข9ให้3ตัวนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคนไข้เข้าใจอ่ะเราจะได้แบบสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับคุณหมอได้อย่างเข้าใจนะคะนะแล้วก็จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลไปด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดเราได้รับการตรวจประเมินที่ครบอย่างที่เราบอกแล้วนะคะแล้วมันมีเขาเรียกว่าสัญญาณชัดเจนจะต้องผ่าตัดแล้วคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดเนี่ยอันนี้ก็ต้องผ่าตัดนะคะอย่างเคสล่าสุดที่เราไปเจอมาเขาผ่าตัดไปเมื่อปี 2007 นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอะปรึกษาคุณหมอ3ท่านและ3ท่านก็ลงความเห็นให้ผ่าตัดเราก็เลยถามย้อนกลับไปว่าและตอนนั้นที่ผ่าตัดมีอาการเป็นยังไงบ้างคืออาการที่เรารู้เลยว่าทำไมคุณหมอ3ท่านเนี้ยถึงต้องแนะนำให้ผ่าตัดโดยด่วนก็คือว่าเขาไม่สามารถกระดกข้อเท้าได้แล้วค่ะ ก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงถ้าเปิดปล่อยให้อ่อนแรงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆการฟื้นฟูตัวกลับมาเนี่ยอาจจะไม่กลับมาแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเพิ่งโดนเริ่มกดนะถ้าเกิดเพิ่งโดนเริ่มกดนะคะแล้วผ่าตัดเอาไอ้ที่มันกดออกได้โดยเร็วการฟื้นฟูกลับมามันก็จะกลับมาได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็มากลับมาได้แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เส้นประสาทเนี่ยมันโดนกดค้างจนเส้นประสาทมันตายตายตายไปเรื่อยๆอันเนี้ยการกลับมาเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะโอเคค่ะไลฟ์นี้เราฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจไงพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะยังไงเราก็จะออกมาแบ่งปันให้ความรู้เรื่องนี้เรื่อยๆนะทุกคนจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่าธุรกิจสุขภาพอะที่แบบ อะไรก็จะจับผ่าตัดนะซึ่งคลินิกเราเนี่ยเจอค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะ